สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ ปกติเขาควรจะเปิดคลิปกันยังไงเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำอาหารสุดพิเศษสำหรับส่งงานครูนัทโดยเฉพาะ เอ้ยเวอร์ไปป่ะ วัตถุดิบ โอเคครับผม วัตถุดิบเนี่ยหลักๆเลยคือเนื้อหมูสับ ซึ่งเราเตรียมมา 1 กิโลเลยนะครับผม โอ้โห กินยันชาติหน้า ส่วนพริกแกงเนี่ย เราใช้ 200 กรัมนะครับ ก็คือเนื้อหมูกับพริกแกงเนี่ย ควรเตรียมมาเท่าๆกันเนาะ ในสัดส่วน 1:5 นะครับ ส่วนวัตถุดิบที่เหลือเนี่ยจะไม่ฟิกปริมาณแล้วนะครับ เช่นแบบตะไคร้ซอย อันนี้ก็เอาไว้เพิ่มกลิ่นหอม แล้วก็มีพริกกะเหรี่ยง อันนี้เราเพิ่มรสเผ็ด มีใบมะกรูด หั่นฝอยๆ พริกไทยอ่อน น้ำปลา ผงชูรส แล้วก็เราจะใช้น้ำมันรำข้าวในการผัดนะครับ แล้วก็ใช้น้ำเปล่าอีกนิดนึง โอเค ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมส่งต่อให้แบบว่า คุณเชฟชื่อดังเป็นคน อธิบายต่อเองนะครับ แต่เขาไม่ได้ชื่อดังจริงๆนะ เขาชื่อต่อ อ้าวแต่แล้วผมพูดชื่อดังทำไม และนี่คือพวกเราตอนเตรียมวัตถุดิบ
แล้วครับตอนนี้ผมจะทำการซอยพริกนะครับเอ้ยไม่ใช่ซอยใบมะกรูด
ซอยซอยซอย
กูมองไม่เห็น
ว้า ครับเราจะเริ่มทำการซอยใบมะกรูดโอ้ย
กูมองไม่เห็น
มึงไหวไหมเนี่ย
กูมองไม่เห็น
คนภาคแม่ง
กูยืนบังแสงหมดเลย
คนภาคต้องมาจัดการเอง
มองไม่เห็น
เออ
เอ้า
A few moments later.
เชฟเชฟ
เชฟมืออาชีพอะ
โอเค
เตดูทำ รายการอาหารนะเอ้ย
กูดูเยอะ
เออ
ไอเลนมันดูเยอะ
กูดูแต่ MasterChef อะ
กูดูแต่
เฮ้ยระวังนิ้ว
เฮลคิทเช่น
Who are you? An idiot sandwich.
แอนดี้เดียแซนด์วิช แต่คิดสภาพมันนั้นซอยแล้วมึงตักไปเจอทุกคำ
มันอีกสักใบหนึ่งได้ไหม มันน้อยอ่ะ มันคือมันผัดไปมันไม่เห็นอ่ะ
อ่ะขอหนึ่งใบเต็มๆแล้วกัน
One eternity later.
เออใบสองใบอ่ะ
เอ้ยคนผัดไปไหนวะอ๋อ
รอนั่งรออยู่ เออมึง
แบบหมุนปึ๊ก
อันดับแรกนะครับ ตั้งไฟก่อนครับ ตั้งไฟอะไร เปิดจุดไฟก่อน
เราหมุนไหม
ปรับไฟ
หมุน
โอ้ยพูดทำไมไรเหี้ยเฮ้ยเบาๆหน่อยเบาๆหน่อยเราอาจจะไม่เยอะ
ไฟแรง ไฟแรงไหมท่าน
อ่า
เราจะเอา
จุดไฟเรียบร้อย
น้ำมันอะไร
น้ำมันรำข้าวก็ได้
โอ้
น้ำมัน
ไป
ยเชฟต่อวะ
มะกอก กูจะเอาน้ำมันองุ่น
เชฟต่อเชฟต่อฟังเชฟต่อไว้
เริ่มด้วยการเทน้ำมัน
เทไปนิดเดียวพอ
เทนิดเดียว
ใช่
อ่า เสร็จปุ๊บ
ไอ้เหี้ยตกใจ
ครับเราก็
เชฟกูฝันก่อนจะ วืบ
เอาน้ำมันให้มัน
ให้มันทั่ว
ทั่วกระทะ
ตัวกระทะหน่อยครับ
เฮ้ยเชฟเราไฟแรงไหมป่ะเชฟ
เราเป็นคนไฟแรงไง
เบาๆหน่อย
ๆลดหน่อยไหม
ไม่งั้นเกียมอีกรอบนะ
อุ้ยดับปะ
วิ
มันดับมันดับเดี๋ยวมันดับเดี๋ยว
ไม่ดับไม่ดับไม่ดับโอเคไม่ดับไม่ดับ
โอ้ยระดับกู
โอเค
ครับตอนนี้เรารอน้ำมันร้อนนะฮะเพราะว่ายังไม่มีควันขึ้นเลย
รอ ทำให้น้ำมันเดือดสิ
ยังไม่มีควันขึ้นเลย
ด่าเลยจะได้ดู อ่ะกำลังดี
อย่า
โอเคครับ
เดี๋ยวต้องไปเซ็นเซอร์
ตืดตืดตืด
ตื้อตื้อตื้อ
หยุดเลยหยุดเลย
ว่าคนตัดจะเหนื่อยไหม
เหนื่อย มึงเลยแหละ
คุณนั่นแหละ
เขาอาจจะด่าก็ได้นะ
นั่นก็คุณนั่นแหละ
เขาอาจจะไปด่ารับหลัง
ยังไม่ร้อนยังไม่ร้อนมันเป็นในนี่อะ
ยังไม่เห็นควันขึ้น
เหมือนมันหนานะ
ตอนนี้น้ำมันยังไม่ร้อนแต่ต่อเริ่มร้อนแล้วนะ
ร้อนละ
คือสิ่งที่อยากพูดนะถ้าน้ำมันมันขึ้นควันอันนั้นอะแสดงว่ามันไม่
ฮะ
มันไหม้แล้ว
น่าดี
มันร้อนมันร้อน
ไอ
ร้อน
มันต้องเดือดเฉยๆดิ
อันนั้นยิ่งกว่าไหมพี่เอ้ยอันนั้นยิ่งกว่าร้อนอีก
เดือดดูไงครับคุณต่อ
เกรียม
ฮะ
เดือดดูไง
ลองเอานิ้วจุ่ม
ก็
ฮะ
ไป
เฮ้ย
งั้นนึงเอาเลย
ยอกยอกยอก
งั้นเอาไปเลย
ก็เดี๋ยว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ควันขึ้นแล้วนะฮะก็
นี่จริงๆใช้น้ำเปล่านิดนึงด้วยนะโอเค
เราจะใส่พริกแกง200 กรัมนะครับเพราะว่าเราจะทำหมักเราจะทำหมู
จะทำหมู1 โล
1 กิโล
เราจะทำหมู1 กิโลนะฮะแล้ว
เราใส่สักสอง
ว้าว
อัตราส่วนประมาณ 5 ต่อ
เฮ้ย
1นะครับเอ้ย
แล้ว
ต่อ
ขยี้ขยี้ขยี้
เชฟสะดุ้งเชฟสะดุ้ง
ครับตอนนี้เราก็
ปึ๊บปึ๊บ
เป็นเชฟล็อก
ใส่แล้วเชฟ
เชฟ
เราจะผัดพริกแกงให้
ทำไ
เรา
มันมี
มมันกูนึกถึงพี่แบงกี้
กลิ่นมาแล้ว
เราจะผัดพริกแกงจนทำให้มันมีกลิ่นหอมแบบหอมนะครับแล้วจากนั้นค่อยใส่หมูตามลงไปนะครับ
อือฮึ
โอเคครับน้ำมันหายไปแล้วนะครับ
ใส่น้ำหน่อยไหมครับเชฟ
ได้ครับใส่นิดนึง
สะดุ้งน้ำนิดนึง เฮ้ยหอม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 
พอหอมแล้วนะครับจากขั้นตอนต่อไปครับเราจะใส่
หมู
อัตราส่วน5เอ้ยเดี๋ยวหมูหล่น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 
เฮ้ย
อนามัยกูอยู่ไหน
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับตอนนี้
เราจะใส่หมูไปเลยนะครับ
อยู่ในขั้นตอนการเทหมู
เรามีอะไรนะ
อย่างเยอะ
พริก
1 โล
ครับผม
โยนครับ
เรามี
โอ้ยขอโทษเจ็บไปแล้ว
ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดใช่ปะ
โอเค
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
กูว่าทำคั่วกลิ้งได้ผัดกะเพราได้เลยว่ะ
อย่าดิเชฟ ผัดไปยาวๆครับจังหวะนี้
เชฟประสบการณ์ 100 ล้าน
ก็ดูนะครับถ้ามันไม่ค่อยเหลืองก็เติมน้ำนิดนึง
รอบที่แล้วก็อย่างเงี้ยแหละแม่
แต่อาจจะ
เชฟบอกว่ารอบที่แล้วเดี๋ยวรอบนี้ได้ทำได้เป็นผัดกะเพราแทน
เอาเลยปะล่ะ
เดี๋ยว
ไอ้ยะ
หมูมันสุกยากคุณต้องรอนะ
อันนี้ก็ต้องรอคุณต่อผัดไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็ใส่น้ำเปล่านิดนึง
ทำให้มันดูแบบมันนุ่มครับ มันจะได้แบบหมูจะได้สุกง่ายครับใส่น้ำ
อารมณ์อร่วย ก็มันผัดง่ายขึ้นมากกว่า
ผัดง่ายแล้วหมูก็สุกง่ายเลยครับ
โอ้ สีมาแล้วสีมาแล้ว
ไข่
ไอ้จับ
มาแล้วโอ้รอบที่แล้วเราใจร้อนเกิน
รอบที่แล้วนี่สีเข้มจัด
ใช่เราเทียมมันเข้มไป
ทำไมบางชิ้นเหมือน
เหมือนไข่
เหมือนไข่เจียวเลยอ่ะ
แย่ละ
เออลองถอยมาให้เห็นตัวนะ
เออเพราะเสียงจะได้ไม่เข้าเยอะด้วย
เราจะผัดจนกว่าหมูมันจะเข้ากันดีครับ
เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเออยืนบนกระมัง
มีกลิ่นหอมครับตอนนี้หมูรู้สึกแข็งเลยที่
เชฟไม่ไหวแล้วเชฟ
เชฟแม่งเดือดกว่าไฟที่เปิดอีก
ตอนนี้ร้อนมากครับ
เราน่าจะต้องใส่จานใหญ่
อันนี้เห็นมันดูเหลืองมันดูน่าอร่อยใช่ไหมแต่ความจริงแล้วข้างใต้มันยังไม่สุกนะครับถ้าตักขึ้นมามึงหูดับนะ มึงดูดิมึงดูไอ้ที่นี้มันเหมือนสุกอ่ะมึงดู
ไม่
ดูข้างล่างดูข้างล่าง ไม่โคตรด้านบนไม่โคตรหลอกตา
ใช้ไฟแรง
ใช่ใช่
ตอนแรกจริงๆต้องผัดต้องใช้ไฟแรงตั้งแต่แรกแหละแล้วก็ให้มันไอ้นี่เนาะ
แต่ถ้าเกิดไฟแรงไปหมูมันจะแข็ง
ก็แรงอย่างเงี้ยแหละ
ใส่น้ำพอแล้ว
พอแล้วครับ
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ก็ยังประมาณนี้นะ
ใส่น้ำทั้งขวดอ่ะ ตาย
โอเค จังหวะนี้เราก็รอยืนผัดไปครับแล้วก็ใส่สูตรด้วยครับ
เออก็ค่อยดูเหมือนผมกิน
เอออันนี้ค่อยดูจริงขึ้นเยอะรอบที่แล้วเหมือนนรก
อุ้ยไอ้เหี้ยรอบนี้สวยเว้ย
ไอ้ยา น่ากินรอบนี้น่ากิน
ฟันแฟนนะครับเผื่อใครไม่รู้รอบที่แล้วมัน
รอบ
สวยกว่านี้เยอะครับ
รอบที่แล้วแดงแจ๋เลยอ่ะ
ไม่แดงดำดำเลยอ่ะ
มันยังมีจุดขาวๆอยู่นะครับซึ่งตอนนั้นมันก็บ่งบอกว่ามันยังไม่สุกนะ
โอเคสอง
เราควรจะผัดรอไปอีกสักนิดนึง แล้วตอนผัดก็อย่าเปิดไฟแรงมากนะครับไม่งั้นเดี๋ยวหมูมันจะแข็งนะฮะ
ต้องใจเย็นๆงานอย่างนี้
รอบนี้ออกมาดูดีนะฮะ
อ๋อเรามีผงชูรส
ไม่พลาดรอบนี้
ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะ
ปรุงรสด้วยน้ำปลา
ปรุงรสด้วยน้ำปลาฮะก็ใส่ไปเลยครับตามที่เรากะเอานะฮะ ไม่เค็มมากหรอก
กะเอาเออ
ถ้าเค็ม
อย่าให้มันเค็มมากอ่ะ เดี๋ยวรสเสีย
ได้ครับ
จ้ะ
นี่ค่อยรวนนะ
โอเค
โอ
เยี่ยม้ ขั้นตอนต่อไปครับเราจะ ใส่อะไรวะลืม
อ้าว
โอเคเราจะใส่ตะไคร้ซอยกันนะครับ
ก่อนก็ได้หรือเปล่า อืม
ใส่ไปเลยครับ สักประมาณ3ช้อนครับเพราะว่าหมู1กิโลครับ
ความอร่อยเกิดจากความกะครับ
จากนั้นเราก็จะผัดให้เข้ากันนะฮะ
อ่า
โอ้ครับผม
นี่ทำไมกูรู้สึกว่ามันจะต้อง
โอเคครับผม โอเคครับ
ใส่เยอะมาก
ต่อไปครับเราจะทำการใส่ใบมะกรูดซอย นะฮะ ใส่ไปเลย
อ่า
ถ้าชอบก็ใส่เยอะๆนะครับถ้าไม่ชอบก็มึงก็ไม่ต้องใส่ครับ
อ่าใส่ตามที่ต้องการไม่งั้นเถอะ
ใช่ครับ จริงๆเยอะๆกว่านี้ก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวอีกสักพักก็เสร็จแล้วครับซึ่ง ก่อนเสร็จเนี่ยเราจะต้องใส่อีก2อย่างลงไปด้วยครับ
ทำ จะกายแล้วเหรออย่า
มันก็คือ
ไม่เข็ดเหรอทำไม่เข็ดเหรอ
นั่นก็คือ เราจะใส่เป็น
โอ้ย
เยอะอยู่นะเยอะอยู่นะเยอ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 ะ
พริกไทยอ่อนกับพริกกะเหรี่ยง
เยอะไปเยอะ
แค่นะครับ
อืม
ใส่ลงไปเลยครับจากนั้นเราก็ผัดสักพักหนึ่ง
อันนี้ก็ตามที่ต้องการเหมือนกันนะ
ใช่ครับผม เราผัดสักพักหนึ่งนะฮะแล้วจากนั้นเราสามารถปิดไฟแล้วพร้อมทานได้เลยนะฮะ
อืม
เฮ้ยมีใครอยากใส่ผงชูรสไหม
นี่เอาไปใส่ก็ได้
ก็ผัดให้เข้ากันก่อนนะ
เชฟเอาเชฟมาผมจะแล้วนะครับเชฟเฮ้ยเขาไม่สปอนเขาไม่สปอน
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
เราจะใส่ แล้วจากนั้นเราก็
เขาไม่สปอน
อย่าหัน
ใส่เพื่อความนัวฮะ
อย่าหันรถจุดๆมา เออ
นี่ครับผม
เดี๋ยวเขารู้หมด
ครัวรสไม่ค่อยรสอร่อยก็ได้
โอเคครับปิดไฟครับปิดไฟ
เออรสอร่อย เฮ้ยโอ้โห
เราปิดไฟแล้วก็พร้อมทานนะครับตอนนี้
ลองชิมก่อนนะครับเชฟ
น้ำตาลนี่ไหม
ขอจานหน่อย
ได้เออ
เอาใส่
ชิมอีกรอบชิมแล้ว
อ๋อแม่
เอาเชฟชิมก่อนครับเชฟชิมก่อน
อ่ะชิมชิม
ไม่สุกก็ไม่ใช่
เชฟมือสั่นร้อน
ร้อนร้อน
อร่อยไหมครับเชฟ ไม่สุก
ร้อนเฮ้ยทำไมนี้ป่ะ เป็นไง
แย่ละไม่สุกวะเนี่ย
โดยทำหน้ากันวะ
อร่อย
อร่อย
อ๋ออร่อยใช่ไหม
เดี๋ยว
จริงใช่ไหม
จริงใช่ไหม
เฮ้ยนี่ไงลอง
ลองเฮ้ยเดี๋ยวผมชิมด้วยผมชิมด้วย
อ่ะเรียบร้อย
ลองเลย
เฮ้ยกินให้หมดตรงนี้เลยไหม
เฮ้ย ลองเลยลองเลย
ลอง
พี่ชายถ้าคนเมื่อกี้แรงกว่านี้อาจจะโดนแตก
เอามาเรามีเปอร์เซ็นต์
ร้อน
นายชิม
เฮ้ยอร่อยอร่อย
เฮ้ยอร่อย
น้ำปลา
โอ้ว่า
น้ำตาลไม่ต้องพอแล้วก็ไปเลย
มีว่ะ พอแล้ว
น้ำปลา
น้ำปลา
อ๋อมึงอยากชิมเหรอ
นิดนึง
หน่อย ขอชิมหน่อย
มัน
มาให้ทำ
เดี๋ยว ชิมมันนู้นอ้า moment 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 อ้าม
อ่า
อร่อยนะอร่อย
เป็นไงเป็นไง
แต่ว่า
อร่อยนะ
หน่อย
ปรุงรสเพิ่มหน่อย
ขาดเค็มมานิด
จะลองเนื้อแต่มันแห้ง
ถามนี่ก็
ถามบอกว่า
ตีไข่อยู่
มันได้แล้ว
ถามบอกว่าอะไรนะไม่อะไรไม่แห้งนะ
มันแห้ง
อ๋อมันแห้ง
แห้งเลย
ก็ต้องแห้ง
เรียกคั่วกลิ้งกินให้แห้งเลยโอเคครับ
ไม่รอบที่แล้วก็กินไปเยอะอยู่นะ
พร้อมใส่จัดจานฮะ
เราปิดไฟก่อนไหม
ปิด
ปิดไปแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
อ๋อเชฟไม่บอกผมอะ
ไหนอันไหนนะ
อันแรกเลย
โอเค
จัดจาน
มา
เออเออถ่าย
เปลี่ยนมือดีกว่าไม่ทัน
เอออย่างเงี้ยไม่เป็นไร
คือมันล้นจานหรือ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ล้นด้วยแหละ เยอะเกิน
เดี๋ยวค่อยมาเติมก็ได้ถ้ามันล้น
เออแค่นี้ก่อนดีกว่า
แค่นี้พอ แค่นั้นก็เละเทะละ
ได้อีกจานหนึ่งเลย
อุ้ยตอนนี้แสบปากแล้วอ่ะ
ทำไมวะ
อร่อย
อร่อยหรือเผ็ด
มันเผ็ดมันเผ็ดแต่มันอร่อยอ่ะมันไม่ได้เผ็ดแบบระเบิดเหมือนรอบที่แล้วอ่ะ แต่ก็ลองชิมนะครับตอนนี้แต่ตากล้องแล้ว
ตักมานิดเดียวนะ
เหลือคนเดียว
ลองดู
ไม่มีข้าวด้วย
เป็นไงบ้างครับคุณเอิร์ธ
กินสด
เป็นไง
เฮ้ยอร่อยอ่ะรสชาติแบบนั่นแหละ เผ็ดๆอ่ะเผ็ดเผ็ดเผ็ดเค็มเค็มเค็มนิดหน่อย อร่อยเลยอ่ะ
เปิดร้านได้แล้ว
เฮ้ย อ่ะอาหารย้อนหลังวันนี้คั่วกลิ้งเต็ม10ได้เท่าไหร่เริ่มจากต่อเลย
10ครับ
เฮ้ย10เลยเหรอ่ะ
คนทำครับมันเข้มข้นเลยครับมันไม่เผ็ดเกินไปครับ
อ๋อไม่เหมือนรอบที่แล้ว เซ็น
ประมาณ9ครับติดเชฟผมไม่ชอบเชฟไม่ใช่ยอม
ส่วนตัวป่ะเนี่ย
เชิญ
อ่ะเล
9ครับ
9
9หรือ9เมื่อกี้
9
โอเค
เต็มปากอร่อยเต็มคำ
อ่ะมาทาม
เต็ม10ไม่ค่ะเฮ้ยเต็ม10เต็ม10
เต็ม10ไม่หักพูดทำไมเนาะเดี๋ยวเขารู้
โอเคผม อร่อยมากเหมือนกัน
ตากล้องเรา
ให้สัก1ฮะ10 10 10อร่อยอะไร ทุกคนดูไว้นะครับเชฟทุกคนต้องจบด้วยแบบนี้
ไอ้เหี้ยนี่เบื้องหลังแล้วแหละกูบอกเลยแถมแน่นะแถมมันจัดแถมแน่
เดี๋ยวคุณไม่ถ่ายแล้วผมล้างไงที่กระทะไว้อะคุณรู้ไหมสภาพมันยังไงบ้าง
กูก็ล้างอยู่
เอ้ยล้างออกไปแล้วเช็ดหรือเปล่า
เฮ้ย
เหมือนกัน
รอบที่แล้วยังเห็นฟักครั้งที่แล้วที่มา
เนี่ยมันเป็นการถูเหมือนกัน
มันเป็นการถูเหมือนกันโอเค